สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงอ่า Black Lives Matter แล้วก็การเหยียดสีผิวค่ะ
พูดเรื่องจุดเริ่มต้นนะ
โอเค
อันไหนมันข้ามไม่พูดก็ ก็ จุดเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ Black Lives Matter นะย้อนกลับไปย้อนกลับไปยุค นู่นเลยอะตั้งแต่สงครามกลางเมือง
อืม
ย้อนกลับไปในตอนที่แบบว่ามีสงครามกลางเมืองเนี่ยก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือ
ตั้งแต่อะเหนือเหนือชนะไงฝ่ายเหนือชนะแล้วก็มีการยกเลิกทาสแบบถูกกฎหมายเออแต่ว่าไอ้ถูกกฎหมายไปเนี่ยชีวิตจริงก็ไม่ได้ถูกตามนั้นหรอกคนก็ไม่ได้ทำตามไง
อ่าเหนือ อืม อืม
ทีเนี้ยผ่านมาสักพักก็เกิดกฎหมายจิมโครขึ้นมาที่มีความแบบมีการนำแนวคิดที่เรียกว่า white supremacy เอามาใส่ด้วยหรือก็คือการที่เชื่อว่าคนขาวอยู่สูงกว่าชาติอื่นๆแหละเราฉลาดกว่าเรามันเลิศกว่าเอออย่างที่พูดไปก็ เอาผิวสีตรงนี้แหละมาใช้ในการตัดสินแล้วก็แยกคนออกจากกันแล้วก็ทำให้อีความไม่เท่าเทียมตรงนี้มันถูกกฎหมายอย่างเช่นการแบบที่เรานั่งรถเมล์ก็เป็นรถเมล์ของคนขาวแล้วก็คนดำการใช้โรงเรียนโรงเรียนของคนดำโรงเรียนของคนขาว
มันก็มีการแบ่งแยกกัน
แยกกัน เออแบ่งแยกกันซึ่งอีการแบ่งแยกตรงเนี้ยเรารู้เลยว่ามันไม่เท่าเทียมกันแต่คือมันถูกกฎหมายเราทำอะไรไม่ได้ มันถูกกฎหมายสำหรับในตอนนั้นนะนะ อ่ะ มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าการกีดกันคนดำออกไปจากกิจกรรมต่างๆอย่างกิจกรรมทางการเมืองเศรษฐกิจการศึกษาอะไรเงี้ยซึ่งอีเหล่านี้ก็ทำให้คนดำเขาด้อยโอกาสหลายๆอย่างไปมาก ก็ ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วอะจุดหนึ่งที่ทำให้คนเริ่มไม่พอใจ คนดำไม่พอใจ ผ่านมาสักพักก็มีเหตุการณ์เลือกการการเลือกปฏิบัติแล้วก็การใช้ความรุนแรงเชิงโครงสร้างจากรัฐบาลถึงแม้อะถึงแม้มันจะยกเลิกกฎหมายจิมโครไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายคนดำก็ยังต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆอยู่แบบว่าอะความยากจนการด้อยโอกาสการด้อยการศึกษาหรือการถูกใช้ความรุนแรงจากคนขาวมันก็ยังมีอยู่อะซึ่งอีสิ่งเนี้ยมันก็ถูกเอื้อด้วยสิ่งที่เรียกว่า systemic
อ่าอืมอืม
racism เนาะ คือการเหยียดที่ไม่ใช่แค่กับบุคคลแต่ว่ามันมาตั้งแต่ในระบบเชิงโครงสร้างแล้วอะเอออย่างที่พูดไปในเรื่องของโรงเรียนหรือว่ารถเมล์หรืออะไรเงี้ยมันเอื้อให้กับคนแบบเหยียดกันง่ายขึ้นอะ ซึ่งก็ เป็นจุดจุดหนึ่งเหมือนกันเออแต่ทีเนี้ยพอเหตุการณ์เนี้ย อ่ะทุกคนถูกขีดให้มันไม่เท่ากันละคนก็เริ่มตระหนักรู้แล้วว่า เฮ้ยมันมันควรจะเท่ากันหรือเปล่าอ่ะคนก็เริ่มมีการเดินขบวนเรียกร้องสิทธิกันละเออโดยที่แบบให้ยกเลิกการแบ่งแยกตามกฎหมายได้แล้วควรทำให้มันเท่ากันนะเออแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้หมดไปจริงๆอยู่ดี
มันเป็นอคติติดตัว
เออ
มันเป็นความรู้สึกข้างในแล้วไง แบบมันอยู่กับสิ่งเนี้ยมา
มันปลูกฝังมานานเกินไป
มันฝัง
มันอยู่ตรงเนี้ยมาตั้งกี่เท่าไหร่อ่ะ กี่ปีกี่สิบปีอ่ะ
นั่นแหละ
ส่งผลต่อรุ่นอืม
ค่ะแล้วมันระเบิดไง มันระเบิดตรงที่มีตำรวจใช้ความรุนแรงหลายครั้งกับคนผิวสีที่แบบอ่ะอย่างเช่นการจับกุมเกินกว่าเหตุ
อืม
คนขาวก็ทำเหมือนกันนะ
แต่ว่าไม่โดนอะไร
แต่ไม่โดนอะไร
แต่
เออ
เออหรือการใช้ความรุนแรงที่แบบเลือกปฏิบัติอะทำแรงๆ
ไม่โดนแต่ไม่โดน
หรือว่าอ่ะบางทีอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้ แต่ตอนที่แบบถูกจับกุมตัวอะไรอย่างเงี้ยควบคุมตัว
แต่ก็คนข่าวก็ไม่ได้ทีด้วยมันเป็นเรื่องใหญ่
เออ ใช่มันก็เออดูไม่ตกใจ
เออไม่ได้มองว่าก็ เพราะว่ามันสมควรอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละ มันเลยเป็นจุดเหตุจากจุดชนวนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ Black Lives Matter
ใช่
นั่นแหละ
แล้วก็จากที่เพื่อนพูดมาว่ามันมีเหตุการณ์ความเหลื่อมล้ำกันมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ย ก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีตำรวจชายผิวขาวที่แบบ
อดีตตำรวจ
อดีตตำรวจเออเป็นอดีตตำรวจเนี่ยเอ่อทะเลาะกับชายผิวสีที่ชื่อว่าเทวอนมาร์ตินแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น ซึ่งเขาได้มีการยิงที่อกซึ่งอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว แต่ว่าการที่เป็นอดีตตำรวจเนี่ยมันควรจะรู้ว่าแบบว่า
ตำรวจต้องรู้
อืมควรจะรู้
ยิงป้องกันตัวมันควรจะยิงแค่ที่ขา ซึ่งอันเนี้ยคือยิงที่อกเลย แต่ว่าศาลเนี่ยตัดสินว่าแบบไม่มีความผิด บอกว่า
ป้อง
อืม
มันเป็นการป้องกันตัว
กันตัว
อืม
ก็เลยทำให้คนผิวสีเขาตั้งคำถามว่า
แต่หลังจากมีเหตุการณ์การประท้วงเกิดขึ้นเนี่ยเออศาลก็ตัดสินใหม่ว่าเป็นการเอ้ยฆาตมีการฆาตกรรมระดับสอง
อืม อืม
แล้วคนดำก็เลยแบบไม่พอใจไง เดือด
อืม
ตอนแรกก่อนหน้านี้คือก่อนก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะตัดสินใหม่อีกรอบนึงก็เดือดไง ก็เลย ก็เลยเกิดเป็น แฮชแท็กที่ชื่อว่า แฮชแท็ก Black Lives Matter ขึ้นมา แล้วก็คนก็เริ่มเคลื่อนไหวทางสังคมกันแล้วในสหรัฐอเมริกา คนก็ตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้แล้ว แต่ก็ยังแคบอยู่ แต่ถัดมาเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ประท้วงที่มันกว้างมากขึ้น เพราะว่าเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของคุณอ่าจอร์จฟลอยด์ชายผิวดำที่เขาถูกตำรวจเนี่ยใช้เข่าทำการกดกดที่คอเป็นเวลานานจนเสียชีวิตไป
กดที่คอ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกเลย คนก็เลยสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าตำรวจเนี่ยเขามีการเลือกปฏิบัติ แล้วก็มีการทำเกินกว่าเหตุของตำรวจตรงนี้แหละ คนก็เลยไม่พอใจแล้วก็ใช้แฮชแท็กนี้แหละในการขับเคลื่อนสังคมที่มันกว้างมากขึ้น แล้วคนก็หันมาทั่วโลกก็หันมาสนับสนุนแฮชแท็ก Black Lives Matter กันมากขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ Black Lives Matter เนี่ย คนชอบคิดผิดไง คิดผิดว่าเรียกร้องเพื่อที่จะแบบ
Black Lives Matter ไม่ใช่เพียงการเรียกร้องที่ตระหนักรู้ถึงความเท่าเทียมทางสีผิวแล้วก็ชนชาติเพียงอย่างเดียว
ไม่ใกล้แล้ว
แต่ก็ยังเป็นการเรียกร้องให้มีการปรับเปลี่ยนระบบโครงสร้างไปในตัวเพื่อยืนยันคุณ
ใช่ไหม
คุณภาพชีวิตแล้วก็คุณค่าของตัวพวกเขาด้วยค่ะ
ซึ่งอ่ะบางทีอ่ะคนเขาจะชอบเข้าใจผิดคิดว่า Black Lives Matter อ่ะเป็นการประท้วงที่ว่าให้คนผิวดำไปเท่ากับคนอื่นหรือว่ามากกว่าคนอื่น
อืม
เขาจะมองผิดจุดไงว่าไอการประท้วงเนี่ยคืออ่ะให้คนดำอยู่เหนือคนอื่นแล้วก็กดผิวขาวกดผิวเหลืองกดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าแก่นแท้จริงๆของมันอ่ะคือการที่บอกว่าคนดำเองก็มีค่านะเพราะว่าเราถูกปฏิบัติแบบไม่ดีมามาโดยตลอดเออเราโดนถูกมองข้ามความยุติธรรมที่เราควรจะได้รับคนผิวดำก็เลยออกมาเรียกร้องสิ่งนี้ของตัวเองว่าเอ้ยเราควรจะได้รับมันสิความยุติธรรม
เขาแค่ต้องการความเท่าเทียม
ใช่มันเลยแบบเราแค่ต้องการจะยกขึ้นมาให้เท่ากับคนอื่นไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหนือกว่า
ไม่ใช่ให้เหนื่อยแค่อยากให้มันเป็นมนุษย์เท่ากันอ่ะ
แต่คือแต่คือเทียบเท่ากัน ใช่นี่คือสิ่งที่เป็นแก่นแท้แล้วก็เป็นความต้องการที่แท้จริงของ
เออ
ชาวผิวสี
ขบวนการ Black Lives Matter
ถูกต้อง
แนวคิดพูดเลยไหม เอามันถึงได้เป็นแนวคิดที่ว่าทำไมคนเราถึงเหยียดเชื้อชาติกัน ซึ่งเราก็หาข้อมูลมาแล้วก็ได้แนวคิดมาว่ามันมีเรื่องของอะไร เรื่องของแบบเชื้อชาติมาตั้งแต่เริ่มอย่างเรื่องของ
อืม
white supremacy ที่ว่าอ่ะเริ่มต้นมาที่คนขาว เขาคิดว่าคนขาวอยู่เหนือกว่าชาติอื่น คิดว่าเขาฉลาดกว่า คิดว่าเขามีคุณค่ามากกว่า ซึ่งถึงมันจะชื่อเขาว่า white supremacy ก็จริงแต่แบบคนเราที่เป็นคนเอเชียเองหรือแบบชาติอื่นๆเองก็อาจจะได้รับอิทธิพลความคิดนี้มาด้วย ก็ไม่แปลกที่เราจะได้คิดว่าเอ้ยชาติเรามันเลิศกว่าว่ะชาติเรามันดี
อืม ถูก
ก็เกิดเป็นแบบ เป็นการแยกคนออกจากกันหรือบางทีเราก็จะกำหนดว่าเอ้ยคนสีผิวนี้เป็นสีผิวนี้อ่ะคนนี้ต่ำกว่าแหละสีผิวนี้ต่ำกว่า คนชาตินี้ต่ำกว่า แล้วก็เกิดเป็นแนวคิดระบบทาสขึ้นมาอีก หรือว่าระบบล่าอาณานิคม
เหมือนแค่แบบบางประเทศสมมติว่าประเทศนี้มันแบบเจริญกว่าแค่เศรษฐกิจดีกว่าเจริญกว่าก็คิดว่าตัวเองเหนือกว่าทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบ
อืม
จริงก็เหยียดกันแบบ
ไม่แต่จริงๆมันเริ่มมาจริงๆจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่เชื้อชาติเว้ยสำหรับกูคิดว่ามันน่าจะเป็น
มันมีหลายอันไงแนวคิด
ชนชั้น
อ่า
เพราะว่าทาสเนี่ยอเมริกาเพิ่งมาเอาพวกคนดำเป็นทาสหลังจากที่เจอไอ้นี่ใช่ปะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันเอาคนชาติเดียวกันเองที่มีฐานะด้อยกว่ามาเป็นทาสนานมานาน
มาแล
ตั้งนานแล้
แล้ว
้
ว
เออ
วเออ
คือมันเริ่มจากอาจจะมันเริ่มจากชนชั้นก่อนก็จริงนั่นแหละแบบ
อืมแล้วพอสุดท้ายถึงมีการเรียกร้องคือแบบว่าเฮ้ยคนขาวคนดำก็ช่วยกันเรียกร้องเพื่อให้ตัวเองพ้นจากสถานะการเป็นทาส
ใช่ อืม อืม
เหมารวมเหมารวมแนวคิดการเหยียดเชื้อชาติว่าทำไมเราถึงเหยียดเพราะเราเหมาไง
เหมารวมไปหมดเลย เหมาไปหมดว่าแบบ
เหมาคนว่าเออคนชาตินี้เป็นอย่างนี้
เอ๊ะแต่คนดำแม่งจนจนหมดสกปรกอุ้ยดำสกปรกอุ้ยมาจากแบบประเทศแบบขาดแห้งแล้งอะไรอย่างนี้ซึ่งความจริงแล้วคนดำบางคนเกิดที่อเมริกาตั้งแต่ต้น <laughs> งงไหม อยู่ๆกูเกิดอเมริกาอยู่ดีเฮ้ยกูเป็นคนแอฟริกาเฉยเลย
มันก็
<laughs> อะไรวะเฉยซึ่งจริงๆแล้วแอฟริกามันคือประเทศของเขาเองตั้งแต่ต้นแล้วมันเป็นประเทศที่แบบ
เออ อยู่ดีๆอยู่งั้นอะ
เอออยู่ดีๆกูก็มีคนมาเพิ่มแล้วเหมือนอะไรเงี้ยเหมารวมที่แบบว่าไทยคือไต้หวันอะ
เหมารวมคนเอเชีย อ่าไงชื่อชื่อ
อ่ากู มึงไม่รู้จักประเทศไทยได้ยังไงมึงมาก็ตั้งบ่อยไม่ใช่หรออะไร
หรือแบบ
คมมันเข้ามา
มึงเห็นไหมใน TikTok น่ะ
คือถ้าเกิดพ่อแม่แบบปลูกฝังให้ลูกรักชาติตัวเองมากชาติตัวเองคือดีที่หนึ่งส่วนไอ้พวกนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศตัวเองเนี่ยมันแย่
นี่คือเรื่อง
อย่างดู
มา
ชาตินิยมสุดโต่งพูดอยู่พูดอยู่
มา มาขโมยหากิน
ดูอย่างฟาโรสตอนที่ไปเมืองอะไรสักอย่างแล้วมีเด็กที่แบบมาแบบฮัจิวฮัจิวฮัจิว
เออเออมันเป็นการเหยียด
คุณพี่คะเฮ้ยมันมาจากจีนหนูคนไทยมัน
นี่ล่ะนี่ล่ะแนวคิดนี่ล่ะแนวคิด
อืม
ก็เห็นไอ้พูดถึงศาสนามันจะมีเคยฟังอันนึงเขาบอกว่าศาสนาคริสต์สมัยก่อนอ่ะเขามีความเชื่อว่าแบบสีขาวคือสีของความแบบ
เสียงความบริสุทธิ์ความแบบแสงสว่างแต่พอเป็นสีดำมันจะเป็นความแบบ
อ่าแสงสว่างพระเจ้า มืดมน
ไม่ด้านไม่ดีมันมืดมันสื่อถึง
ซาตานหรือเปล่า
เรื่องไม่ดีอะไรเออมันมันมันมีมันมีจริงแล้วเกี่ยวอะไรกับผิวกู
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง อาจจะอาจจะเป็นสิ่งที่เห็นกับตัวคนมันก็เลยแบบตัดสินไปเลยหรือ
อาจจะแบบ
เขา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 
เปล่า
สีดำอย่างเงี้ย
มองว่าเขามองว่าคนที่เป็นผิวดำในยุคนั้นนะมองว่า เป็นนอกจากจะเป็นสิ่งที่สกปรกแล้วมันแบบสื่อถึงแบบ มาเป็นลูกซาตานก็มีอ่ะเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างหรอเป็นการเหยียดตั้งแต่โครงสร้าง
เออมันก็ เออมันมาตั้งแต่กฎหมายแล้วว่าแบบ กฎหมายไม่เอื้อให้คนที่มีผิวดำกฎหมายไม่เอื้อให้
อืม
เออ
คนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือทางเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยอย่างการให้สัญชาติเงี้ยก็ไม่เท่าเทียมแล้วตั้งแต่แรก
อืม ใช
ก็ก็ถูก่แล้วที่ มันจะเป็นแนวคิดที่ทำให้คนเป็นอย่างนี้ได้จากกฎหมายอย่างเงี้ยจากระบบโครงสร้างอย่างเงี้ยจากการศึกษาแบบเนี้ย
อืม
เออที่รัฐบาลเป็นคนทำมาตั้งแต่แรก ก็ไม่แปลกที่
ก็ถึงจะมีชนชาติอเมริกาแต่ว่าเอ้ยถึงจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรสัญชาติอเมริกาแต่ก็
ก็คือไม่ได้อภิสิทธิ์อยู่ดี
ใช่ก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเพราะว่าเขาเขียนจดหมายแบบว่า แบบคนขาว only <laughs> เฮ้ยถึงแกจะมีสัญชาติแต่แกก็เอ้ย
ใช่สุดสุดท้ายคือมีสัญชาติ ก็เท่านั้นคือ
ก็ไม่ใช่พลเมืองไม่ค่อยก็แกก็ออกออกไป
เหมือนแปะสติกเกอร์ เหมือนแปะสติกเกอร์กันยุงอ่ะ จริง
อุ้ย
มันกันได้จริงปะ
อุปมาดีมากสิบเต็มสิบ
แล้วมันกันได้จริงไหมล่ะ ไม่รู้มันก็ไม่รู้ว่ามันมีไปทำไมจริงๆมีก็ไม่ได้อะไรเท่าเดิมสุดท้ายก็คือใช้ห้องน้ำเดียวกันไม่ได้อะไร feel นี้ก็แยกแยกกันเพื่อ for
มันกันยุงได้ไหมกันยุงด้วยกันยุงได้ไหมล่ะ
แบบ มันก็ยังมีอคติที่ติดอยู่อยู่ดีอะในเมื่อเรากฎหมายมันคือสิ่งที่เราบังคับใช้อะ
ใช่ไหม
เพราะมัน
คือพอมันมันเริ่มแล้วมันแบบมันไม่จบสักที
มันเป็น
มันก็ไม่
มัน
อ่ะเออมันไม่จบ
จบอะมันก็หยุดไม่ได้อะ
มันเป็นกฎหมายต่อมันเป็นกฎละกฎหมายเริ่มแรกแล้วมันก็โดนปลูกฝังไปในตรงเนี้ย
มันยังฝังอยู่ในหัว หัว
ลึกๆอ่ะ
คือต่อให้เปลี่ยนกฎหมายดีกว่าเดิมแล้วแต่
มันมันมันอยู่ในมันอยู่ใน
เออมัน
คน
deep deep อ่ะ
ก็ยังแบบ
น่ะมันไม่เปลี่ยนไง
ไม่แต่ความเชื่อไงแบบเฮ้ยคือถึง
เออ
เออไง
สมัยก่อนอะคือกฎหมายเปลี่ยนแต่คนที่ยังอยู่ในยุคกฎหมายนั้นนะที่แบบว่าพูดถึงแบบเอ้ยไอคนดำไม่ดีนะเราดีที่สุดแล้วคนจีนไม่ดีเอเชียไม่ดีมาแย่งงานเราเฮ้ยมันแย่มากพอเขามีลูกปุ๊บเขาก็ส่งทอดความคิดนี้ต่อให้ลูกถึง
โอ้ย
อืม
แบบว่า
โอ้
เฮ้ยสมมติแบบไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเอ้ยครูก็อาจจะยังมีแนวคิดนี้อยู่แล้วก็สอนแบบอะไรแบบเนี้ยให้เด็ก
ย เออจริง
สุดท้ายเนี่ยคือการรณรงค์ที่แบบว่าไม่ให้เหยียดสีผิวเนี่ยคือแบบ
พอมันเป็นสังคม
ผู้คนเขาเข้าใจกันจริงๆไหมคือเขาเข้าใจประเด็นที่เราต้องการจะสื่อจริงๆปะไม่พูดเลย
เอาใหม่เลย
กลุ่มที่ไม่เข้าใจ
กลุ่มที่เข้าใจใช่ไหมเออก็อย่างอย่างแรกเนี่ยถ้าเข้าใจแล้วมันก็จะดีเพราะว่าก็ทำให้สังคมเราตระหนักรู้แล้วเราก็จะเข้าใจได้ว่าแบบ เรื่องของการเหยียดสีผิวมันเอ้ยมันเป็นประเด็นเออมันไม่ปกติ
ไม่ปกติ
มันไม่ปกติ
นะมัน มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเราควรจะทำความเข้าใจ
แล้วก็รุนรุนแรงกับความรู้สึกคน
เออแล้วมันทำให้อีการพูดเรื่องเนี้ยมันแบบไปอยู่ในสื่อกระแสหลักที่ทำให้มันกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่ขึ้นคนก็จะรู้มากขึ้นอีกนอกจากเราถูกปะแล้วก็จะถูกว่าเออคนที่เหยียดอ่ะมันไม่ปกติละ แล้วก็จะมองกลับกันแล้วจากที่คนเหยียดอ่ะ
ใช่ คดีพลิก
อ่ะคดีพลิกเออแล้วก็จะเหยียดกันแบบอ้าวมึงอ่ะเหยียดคนอื่นมึงไม่ดีละ
เหยียดทำไมเขาก็เป็นคนเหมือนกันทำไมเราไม่มีความเท่าเทียมกับมนุษย์
เออผิดละโดน educate กลับ เออโดนสังคมรุมประณามแทนละ
ทุกคนเป็นมนุษย์
เดินเลยหล่ะในที่สุดเขาคิดได้สักทีแล้วจะผ่านมากี่สิบปีวะ
อืม
เออ
เป็นหรือเป็นร้อยแล้ว
ประมาณนั้นเลย
ดีเอสักทีสิเนาะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะอะไรอะที่แบบคนบูลลี่กันอะก็อาจจะไม่โจ่งแจ้งกันละเพราะว่าถ้าทำไปก็อาจจะโดนลุมโดน
ก็โดน
เดี๋ยวนี้โซเชียลมัน
ลุมประนามอีก
ไม่แต่ถ้าเกิดเป็นคนคนแบบว่าคนดำอ่ะก็จะไม่โจ่งแจ้งมาแต่ถ้าเป็นเอเชีย
เพราะว่า
อ่า
อืมน่ะ
ค่อนข้างที่จะ
เอเชีย
คน
โจ่งแจ้งเลยล่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวอ่า
เอเชีย
แต่ก็ยังดีนะถ้าเกิดว่าสังคมเรารับรู้เรื่องนี้ไงสังคมเราเข้าใจแล้วแล้วก็ยังคงแบบทำให้สังคมมันขับเคลื่อนต่อไป
อืม
แบบว่ารับรู้ทุกเข้าถึงทุกคนเข้าเข้าใจ
อืมแต่ในแบบในปัจจุบันทุกวันนี้คนขาวก็เริ่มเปิดใจให้กับคนผิวดำมากขึ้น
อืมอืม
ใช่
จะเห็นได้ว่าแบบเอ้ยก็มีบางครอบครัวที่แบบว่าเอ้ยก็เป็นคนผิวดำที่มาแต่งงานกับคนผิวขาวนะแล้วก็มีลูกออกมาซึ่งทั้งสองครอบครัวก็โอเคกับเด็กที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นผิวดำหรือผิวขาว
ส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คิดว่ายังเป็นกลุ่มที่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะแบบแค่รับฟังเฉยๆแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าใจ
ไม่ได้ทำตาม
ใช่ไม่ได้ทำตามไม่ได้ตระหนักรู้แค่แบบเข้าใจเป็นผิวเผินไม่รู้
อิกโน
ถึงรู้ก็แบบ
แบบ เออ
ยังมองว่าแล้วไง
ไม่ใช่เรื่องของเรา
เออ
ก็
เออ
เราไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนก็เลยไม่ทำอะไร
กูอยากเหยียดอะ ก็กูไม่ชอบอะกูจะเหยียดอะมึงจะทำไมอะไร feel อย่างนี้
เออมันก็จะมีคนประเภทนั้นอยู่
อ่าแต่เขาก็จะแบบคิดว่าแบบเฮ้ยขำๆอย่าไปคิดมากเลย
หยอกหยอก
ดูได้จากดูได้จากคอมเมนต์ใน TikTok ค่ะว่ามีอยู่เยอะมาก ลองไป search ได้เลย ไม่
ไม่เคยตลกเลยเหรอ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
คนที่ไม่เข้าใจก็คืออีกกลุ่มคนพวกนี้แหละ
เอาเพลงใส่กล้อง
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ทำนิสัยไม่ดีอีอี มัน
เราเราก็ไม่สามารถตัดสินได้หรอกว่ามันจะเข้าใจทั้งหมดหรือว่าไม่เข้าใจทั้งหมด
เข้าใจจริง
มันก็เลยต้องแบ่งเป็นสองอันแบบนี้
ใช่เพราะอ่ะอย่างพวกเราเราถือว่าเราเข้าใจปะล่ะ
ใช่
ตอนนี้
อ่ะ
เข้าใจ
เราเข้าเราเข้าใจเพราะเรา
เราเราเข้าใจนะ
เราเข้าใจ ที่สุด
เพราะว่าเราก็ไม่แบบเราอ่ะถึงจะเข้าใจไม่หมดอ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจใช่ป่ะเราก็จะคำนึงถึงคำพูดหรือคำนึงถึงความรู้สึกของคนที่เขาแบบคนละ
เราเป็นเด็กรุ่นใหม่
อย่างน้อยเรามองว่าเขาเป็นคนเหมือนกัน
ชนชาติอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราเคารพความหลากหลายตรงนั้น พวกเราเนี่ยมีคำถามนะคะอ่ะจบคลิปเรามีคำถามมาถามพวกคุณที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ว่า
ถ้าอีกหนึ่งพันปีข้างหน้าเนี่ย ทุกคนคิดว่าการเหยียดสีผิวจะหมดไปไหมคะ
อืม หมดหรือเปล่า
หรือว่าจริงๆแล้วโลกอาจจะกลับตาลปัตรก็ได้
แต่เป็นคนขาวโดนเหยียด
ใช่
โดนเอเชียผิวดำไอริสเหยียดระเบิดเลยล่ะ
หรือว่าในอนาคตอเมริกาจะ
อะไรเงี้ย ล่มสลาย
ไม่มีอำนาจแล้วกลายมาเป็นจีนขึ้นมาแทนทำให้คนเอเชีย
ใช
อยู่เหนือกว่า
่
ยิ่งใหญ่มากขึ้น
และมีอำนาจมากอาจจะเกิดแบบนั้นหรือเปล่า
บางทีเอเชียอาจจะอยู่สูงกว่าแล้วก็ได้ในอนาคตคุณคิดไปแล้ว
มนุษย์จะโดนล้างเผ่าพันธุ์หรือยัง
โอ้โห
ไปแล้ว
ไม่เหลือเลย หรือว่าอเมริกาจะถึง
เหยียดกันเองตายหมดโลกแล้วเป็นไปได้
หรือว่าอเมริกาจะถึงยุคล่มสลาย การที่คนผิวขาวอาจจะโดนล่มสลายไปแล้วก็ได้
คำถามชวนคิด
อืม
ใช่
ชวนคิด
ลองคิดเล่นๆ
ฝากไว้คิดค่ะขอบคุณค่ะ
อยากตอบตอบใต้คอมเมนต์นะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะ
แล้วก็อย่าลืมกด อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยยูทูบเบอร์มาก